สวัสดีครับ วันนี้พามาดูรถสามล้อไฟฟ้าอีกแล้วนะครับสามล้อไฟฟ้าคันนี้ที่ผมทำขึ้นมา มาดูว่าผมใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับ รถคันนี้มีไว้ทดสอบทดลองนะครับ มาดูช่วงล่าง ว่าผม ทำยังไงนะครับ อันนี้ เป็นสวิงอาร์มที่ทำขึ้นมาเองนะครับ ไม่มีขายนะครับแบบนี้นี่นี่นี่ ดูอันใหม่เนี่ยนะครับ นี่ก็กำลังทำสำหรับคันใหม่ คือคันใหม่จะใช้ดุมของมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นเก่านะครับ ก็จะเป็นดุมจีนนะครับ ไม่ชอบละ ล้าสมัยไปละนี่นะครับ เปลี่ยนละ ก็ สปริงนะครับ สปริงเป็น โช้คสปริงนี่เป็น 1,500 ปอนด์นะครับ อันนี้นะ ความแข็งที่ 1,500 ปอนด์แล้วก็ โช้คซับแรง ของรถยนต์นะครับกันดีดกันเด้งนะ ตัวในนี้นะครับ แล้วก็ ไอ้ระบบใหม่ที่ผม เพิ่งจะใส่เข้าไป นี่คือ ทดลองอยู่นะครับ อยู่ในขั้นทดลองนี่ เรียกมันว่ากันโคลงก็แล้วกันนะครับ เพราะ มันคล้ายๆกับกันโคลงของรถยนต์นะครับ การทำงานก็คล้ายๆกัน นะครับ ซึ่ง เหล็ก อันนี้เป็นเหล็กสปริงนะครับ ค่อนข้างแข็งดัดยากมากนะครับ มันจะโดน ดัดให้เป็นรูปตัว U นะครับ เพื่อจะไปยึดกับ นู่นนะครับสวิงอาร์มตัวนู้น กับตัวนี้สองฝั่งเลยนะ สองฝั่งยึดเข้าหากันนะครับ แต่มันจะ หมุนได้นะครับ ตรงนี้มีบูช ปกติมันน่าจะเป็นบูชยางนะ แต่ผมไม่มีผมก็ใช้บูชเหล็กเนี่ยนะครับ หาของที่มี ทำเข้าไปนะครับ บูช เนี่ยไว้การทำงานของมันก็คือ นะครับ ถ้าตัวนู้นโดนมีแรงกดนะครับ แรงกดให้สวิงอาร์มมันยกขึ้นใช่ไหม ให้มันมีแรงกด ยกขึ้น ฝั่งนี้ก็จะโดนกระทำคล้ายๆกันนะครับ มันก็เลย การขับขี่เวลาเข้าโค้งมันทำได้ดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ใส่ตัวนี้นะ รู้สึกว่าเข้าโค้งได้ความเร็วที่สูงขึ้นนะครับ ทรงตัวดีขึ้น มีผลผิดหูผิดตารู้สึกได้นะครับ ที่ใส่ กันโคลงนี่เข้าไปนะ เนี่ยจากการทดลองทดสอบครั้งนี้ผมก็ใช้เงินไม่ถึง100 บาทนะครับ ในการดัดแปลงใส่ครั้งนี้ เพราะ ซื้อเหล็กอันนี้มาก็35 บาทนะครับบูชอะไรก็มีอยู่แล้วก็ทำเชื่อมเชื่อม ทดลอง ใส่เข้าไปเฮ้ยมันดีมันใช่ นะครับ พอใช้แล้วมันดีก็เอามาบอกต่อนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่กำลังทำระบบสวิงอาร์มล้ออิสระเหมือนผมก็ลองใส่ตัวนี้ดูนะครับ ก็มันจะเห็นผลความแตกต่างนะครับ ก็ทำแล้วดีทำแล้วใช้ได้ก็เอามาบอกต่อนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่รับชม